การแสดงที่สุดแสนอลังการน่าตื่นตาตื่นใจที่ท่านได้รับชมในขณะนี้ ถูกจัดฉากขึ้น และสั่งการโดยธรรมชาติ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากที่พวกเราผ่านช่วงอากาศร้อนแล้งกันมานานหลายเดือนนะครับ ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งความร้อนที่ผ่านมาสูงสุดถึงเกือบ สี่สิบสี่ องศาเลยนะครับ แต่ก็ยังดีครับ ที่มีพายุฤดูร้อนนะครับ พัดพาฝนลงมาตกทั่วพื้นที่บริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทำให้กลับมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิมนะครับ และนั่นคือสัญญาณบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังกลับคืนมาอีกครั้ง ทุ่งกวางที่เคยเงียบเหงาก็จะกลับมาคลึกครื้นเหมือนเดิม ดังภาพที่ท่านได้รับชมในขณะนี้ครับ นี่คือช้างโขลงแม่หูรู ซึ่งพาสมาชิกทั้งตัวเล็กตัวน้อย มาเยือนทุ่งกวางอีกครั้ง ซึ่งโขลงนี้นับว่าเป็นโขลงที่มาเยือนทุ่งกวางบ่อยครั้งมากในช่วงหนึ่งรอบปี และโขลงแม่หูรูเป็นโขลงที่ขึ้นชื่อว่าชอบเล่นน้ำมากๆ ไม่ว่าจะมารอบไหนก็ต้องมีการลงเล่นน้ำ และในปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏตัว สาม วัน ลงเล่นน้ำถึง สาม วันเลยนะครับ นี่เฉพาะที่ลงให้เราเหล่ามนุษย์ได้พบเห็นนะครับ ยังไม่นับในช่วงกลางคืนแล้วก็ในป่าอีกนะครับ ในช่วงต้นของการออกจากป่าวันนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าโขลงแม่หูรูก็มุ่งตรงไปที่บ่อน้ำนะครับ ที่อยู่ฝั่งทุ่งกวางนะครับ ติดกับลานฮอ นั่นเลยทำให้ไม่สามารถเก็บภาพมาได้ เพราะว่าขอบบ่อกั้น แล้วทำให้มองไม่เห็นไม่สามารถเก็บภาพได้นะครับ แต่ปรากฏว่าบ่อน้ำบ่อนั้นนะครับ น้ำยังไม่มีครับ น้ำแห้งไปแล้วในช่วงแล้งจัดๆนะครับ ก็เลยทำให้โขลงช้างนะครับ เดินผ่านบ่อน้ำนั้นมานะครับ แล้วก็มุ่งมาที่โป่ง ซึ่งก็ยังอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นก็คือฝั่งทุ่งกวางตะวันตก ดังภาพที่ทุกท่านได้รับชมในขณะนี้นะครับ แต่ก็มีข้อสงสัยครับ ช้างนะครับ เดินลงทุกโป่งเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่กินโป่งเลยนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะกินมาจากที่อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆจุดประสงค์คือต้องการมาเล่นน้ำนะครับ หรือก็อาจเป็นไปได้ครับ อาจจะมารอสมาชิกที่เหลือก็ได้ ซึ่งปกติโขลงแม่หูรูจะมีสมาชิกมากกว่านี้นะครับ วันนี้นะครับ นับได้ สิบเอ็ด ตัวเท่านั้น โขลงแม่หูรูเคยนับได้มากสุดนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ตัว ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าโขลงช้างนะครับ อาจจะมีจำนวนไม่เท่าเดิมตลอด อาจจะมีการสับเปลี่ยนย้ายโขลงหรือแยกเป็นโขลงย่อย เพื่อแยกกันหากิน หรือภารกิจใดภารกิจหนึ่ง เช่น แยกเพราะไม่พร้อมผสมพันธุ์ หรือแสดงความพร้อมผสมพันธุ์ หรืออาจแยกตัวมาเพื่อเป็นแม่รับให้กับช้างโขลงอื่น ซึ่งอาจเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้อง หรือแม้แต่ช้างที่เป็นลูกสาวของตัวเองก็ได้ครับ อย่างเช่น แม่หางยาวผู้มีขนาย แยกตัวออกมาจากโขลง เพื่อมาดูแลแม่ด้วนและเป็นแม่รับให้กับแม่ด้วนเพื่อคลอดเวหา จนกระทั่งน้องเวหาสามารถเดินตามแม่ได้ จึงแยกตัวกลับออกไป นั่นเป็นเหตุทำให้ช้างโขลงในการออกมาปรากฏตัวให้เราพบเห็น อาจจะมีสมาชิกมากขึ้นหรือน้อยลงก็ได้ เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกไม่สามารถการันตีได้ว่าโขลงนี้ต้องมีเท่าไหร่ โขลงนี้ต้องมีเท่าไหร่ และตอนนี้สมาชิกโขลงแม่หูรูคงกำลังปรึกษากันอยู่ ว่าจะเอายังไงต่อดี จะไปที่ไหนต่อดีในเมื่อที่หมายแรก น้ำไม่มี น้ำแห้ง ตอนนี้เริ่มกลับมารวมกลุ่มกัน
หันหน้ามาสวยๆ
จริงอยู่นะครับ เราอาจจะคิดว่าก็อีกฝั่งหนึ่งของทุ่งกวางมีบ่อน้ำ ทำไมช้างไม่เดินไปเลย นั่นเป็นเพราะว่าเขามองไม่เห็นครับ เขามีระยะการมองเห็นที่ชัดที่สุดเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบ เมตรเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาต้องเดินทางเดิมด่านเดิม และต้องอาศัยการดมกลิ่นไปเรื่อยๆ ถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ให้ทุกท่านลองนึกว่าเราเดินในที่มืด และมีไฟฉายส่อง มีระยะไกลสุดเพียงแค่ สิบ เมตรเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจะรู้ว่าข้างหน้ามีอะไรก็ต่อเมื่อเราเดินไปถึงแล้วเท่านั้น แต่ความสามารถที่ช้างมีและมนุษย์อย่างเราไม่มีนั่นก็คือการใช้งวงหรือจมูกเพื่อดมกลิ่นหาทิศทางที่แหล่งน้ำอยู่นั่นเองครับ และตอนนี้ช้างพัง ผู้อาวุโสที่มีประสบการณ์มากที่สุดในโขลงกำลังทำท่าออกนำโขลงเดินแล้วครับ แต่เจ้าตัวเล็กนะครับ คงกระหายแล้วก็หิวนะครับ ก็ต้องขอเพิ่มพลังงานจากแม่หูรูก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากออกเดินมาไม่กี่สิบเมตรนะครับ น้องก็ต้องขอเติมอีกนะครับ น่าจะยังไม่อิ่มนะครับ และก็มีภาพความน่ารักความอบอุ่น ซึ่งแสดงถึงความรักความห่วงใยกันของช้างให้เราได้รับชมนะครับ และตอนนี้สมาชิกโขลงทั้งหมด ออกเดินทางโดยการตั้งขบวนเป็นแถวตอนเรียงหนึ่ง และคาดว่าจะเดินตามแม่แปลกไปยังแหล่งน้ำ เพื่อพาเด็กๆ และสมาชิกโขลงได้ลงเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับ เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร โขลงแม่หูรูจะได้ลงเล่นน้ำสมใจหรือไม่ ติดตามชม อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ